ติดตามมาก เพราะว่าเนื้อเรื่องสนุกมากก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเขียนชื่อบนยางลบครับ แล้วถ้าใช้ยางลบหมดเนี่ยก็คือจะสมหวังในความรักอะไรครับมาลุ้นกันว่าผมกับเจมีไนน์หรือว่าผมกับป่านหรือว่าผมกับโชกุนหรือเจมีไนน์กับโชกุน
อืม ใช่
เจมีไนน์กับป่านเนี่ยจะ สมหวังในความรักหรือเปล่า
ไม่ครับเป็นซีรีส์ครับ
มาจากซีรีส์ครับ ญี่ปุ่นครับ
เป็นหนังสือ
บ้างคะพอ
เป็น
พอมาเป็นแบบ
รีเมคด้วย
ทำการบ้านยังไงอะครับก็
ตอนนี้มีเรียน acting กัน
ใช่ครับ
ใช่ก็จะมีไปเรียน acting ทุกคนเลยทุกคนในซีรีส์เรียน acting กันอยู่ครับแล้วก็
ไล่เปิดกล้องแล้ว
ใช่ใกล้เปิดกล้องแล้วแล้วด้วยความที่ character ค่อนข้างจะคล้ายกับเรื่องก่อนที่ผมเล่นก็ต้องทำยังไงให้มันแตกต่างกันนิดนึงครับก็มีการ work ตรงนี้ด้วยก็เป็นการบ้านผมเอง
เหมือนญี่ปุ่นมากเลยทรงผมด้วย
อ๋อ
โฟร์ทรู้สึกไหมโฟร์ทรู้สึกไหม
วัดเหมือนไหม ไหม
เดี๋ยวนะ
รู้สึกว่าเขาเหมือนญี่ปุ่นไหม
อ่า
นิปปอนบอย
เหมือน
เออ
ได้ครับได้อยู่ได้อยู่
เออ
เหรอ
เหมือน
เออ
มาเจอกันอีกครั้งมันต้องปรับจูนเลยในเรื่องเคมีเลย
ไม่ต้องจูนเลยเหรอ ใช่ครับมัน คนไม่เคยครับ
ใช้คำพูดนี้เลยเหรอ
เออ เรียกว่าอะไรเราไม่เรียกว่าเคมีแล้วกันเรียกว่า ความรักที่เรามีให้กันมันธรรมชาติ
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวไปงานแต่งด้วยนะครับผมเลยแต่งงานแล้ว
เออไปงานแต่งแต่งเลยเหรอ
มันจะจิ้นนะ
ใช่ครับเดี๋ยวแต่งกันเลยเอาอายุ17แต่งได้แล้วเดี๋ยวยินยอมกับ
ฮะ 17ใคร17
ไม่อายุเกิน17ไงแต่งงานได้
เพิ่ง 19เองนะ อ๋อ
ใช่เดี๋ยวให้พ่อแม่
โอ้มีกฎหมายมา เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวให้ ใช่ใช่เดี๋ยวให้พ่อแม่เรา
ข้ามฮาโลวีนไปวาเลนไทน์เลย
ใช่ครับผม
โอ้โห
เรื่องนี้มันจะมีความจิ้นความฟินเยอะไหมคะ
อ่า มีไหม ก็มี
มันมีมันอยู่ในซีรีส์มันก็ต้องมีแหละใช่แต่ว่าก็จะมีเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออมันก็ ใช่มันก็ เป็นเวไหนดีกว่าใช่เออ
เป็น way ไหนเพราะว่า way ที่เราเล่นในแฟนผมแมวไทยก็เยอะแล้ว
ใช่
ความหวานก็เสิร์ฟไปเยอะแล้วแต่ว่าอันนี้จะมาใน way ที่แตกต่าง
อาจจะมีขมอาจจะขมแบบว่าขมมากก็มีอะไรเงี้ยก็ต้องรอดู
หลายรสชาติครับ
จะต่างจากเวอร์ชัน
จะ
ต่างครับต่างเพราะว่าประเพณีใน
ประเพณี
<laughs> เพราะว่าประเพณีที่ญี่ปุ่นกับที่ไทยความเป็นเรียกว่า culture ของแต่ละประเทศก็คนละอย่างกันเราต้องเอามา apply ให้มันเป็นเมืองไทยมากขึ้น
ใช่
ย้อนกลับไปดูกัน
ดูครับดูครับดูกันหมดเลยครับนักแสดง
ดูครับดูดู อืม
บ้างพอเราได้ดู
โห กดดันครับกลัวทำ
เขาเล่นดีไว้มาก
ใช่เขาเล่นดีมากครับสองตัวละครหลักแล้วก็ตัวละครทุกตัวเลยอะไรเงี้ยก็พยายามจะ ทำให้ดีเท่าเขาได้ก็ดีอะไรเงี้ยครับใช่
มีความกังวลอะไรเป็นแบบณตอนนี้
กังวลครับ
ความกดดันที่แบบว่าเขาเป็นรีเมค
กังวลเรื่องที่ความเป็นซีรีส์ที่รีเมค ทุกคนจะมีภาพจำของซีรีส์ก่อนแบบอันแรกมา original อยู่แล้วแล้วมาดูเราแบบบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบก็อาจจะความเห็นแตกต่างกันไป ใช่
อ่ะ
ถามเรื่องวันเกิดหน่อย
วันเกิดวันเกิด
ครับ
วันเกิดของคุณ
วันเกิด
วันเกิดพรุ่งนี้ครับ
เจมีไนน์บอกว่าให้ถามโฟร์ทเองว่า
ให้ถามโพสเอง
วันเกิดเขาพรุ่งนี้
ให้
บอกแล้วแหละเขาให้ เสื้อครับเสื้อสเวตเตอร์แบบนาฬิกา ครับผม
โอ้
สองชิ้นสองชิ้นสองชิ้น
อันนี้บอกเขาเองหรือเปล่าว่าแบบเอออยาก
เอออยากได้อันนี้
ใช่ครับบอกว่าอยากได้นาฬิกา แต่อยากได้แบบว่าโรเล็ก
อืม เป็นไงเป็นไง
แต่ว่า
ไม่มีตังค์อะดิ
แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขาให้บอกว่าผมที่จริงไม่อยากได้หรอกไม่อยากได้หรอก
ก็บอกคนรักกันห้ามให้นาฬิกากัน
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขาจะไม่มีเวลาให้กันจะยุ่ง
ทำไมไม่มีอ่ะก็เวลาก็มีเยอะเลยเพราะว่าให้นาฬิกาไง
หรือว่าเราทั้งคู่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้วเลยไม่ต้องให้ก็ได้
ถูก ใช่
เออ
โอเคเดี๋ยวเอานาฬิกาไปเผาทิ้งก่อน
โอ้โห
นะ
อืมก็ดีเหมือนกันอะไรอ่ะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นของมูลค่าทางใจเรา
ใช่ครับมูลค่าทางใจครับ
แต่ happy ไหมคะที่ได้
happy ครับเขาให้อะไรผมก็ดีใจหมดแหละเออ
วันเกิดเขานี่ต้องแบบ หนักกว่าที่เขาให้เราไหม
อ๋อได้ครับเดี๋ยวซื้อ
โหปีนะ
ซื้อข้าวสารกับ
เขาให้อะไรผมก็ happy หมดครับ
พวกสังฆทานเลย
เขาสั่งกัน happy เหรอ
ได้
อืมครับ
ได้
อย่างเจมบอกว่ามันเหมาะกับโฟร์ทโฟร์ทจะมีโอกาสแบบใส่ให้แฟนๆได้เห็น
ได้เดี๋ยวมีโอกาสใส่ให้ดูแน่นอนครับ
อ่ะฝากค่ะฝาก
ฝากหน่อย
ซีรีส์ของเราแล้วฝาก
ฝาก ฝากซีรีส์ของเราครับ ครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง My Love Mix-Up ด้วยนะครับก็ฝาก เจมีไนน์โฟร์ท แล้วก็มีนักแสดงหน้าใหม่อีก2คนครับก็ไฟแรงมากๆครับ
ครับโชกุนกับป่านครับ
ได้ติดตามครับ ครับผมก็ฝากด้วยครับผม
ฝากด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับเจมีไนน์
ขอบคุณค่ะ